หนึ่ง หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันที่ 6 มาเจอกันนะครับ ที่ร้าน คอโลฟิลครับ
เอาใหม่ไหม
เอาไว้
ใหม่ ร้านคอโลฟิลเหรอ
ใช่คอเลย
คลอโรฟิลคลอโรฟิลกี่โมงนะ
ติดแฮชแท็ก
ต้องบอกไม่ต้องบอกกี่โมงด้วยเนาะ
ไม่ต้องแฮชแท็กไม่ต้องบอกมันยาวไปคุณจำไม่ได้เลย
คลอโรฟิลร้านคลอโรฟิลพัฒนาการ 53
คอโรฟิล ทุ่ม หนึ่ง
ทุ่มหนึ่งนะครับ
ทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืน
โอ้ย
ค่าตัว800,000เหรอ
ค่าตัว5,000
อ่ะหนึ่ง สองสาม
พัฒนาการ 53
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้น้อง
สวัสดีครับ วันที่ 6 นะครับ มาเจอกันนะครับ ที่คอโลฟิลนะครับ พัฒนาการ 53 นะครับ 1 ทุ่มนะครับ มาฟังเบนร้องเพลงกัน มีเพลง ลิงก์ไว้เอ้ย list ไปแล้วนะ ก็จะเป็นเพลงซึ้งๆเยอะงานนี้ ไม่บอกว่าเพลงอะไร มาดูกันแล้วกัน
อ้าวแล้วมึงคลิปน้องยังอ่านไม่เสร็จเลยแล้วมึงเอาออกทำไมอ่ะ
ก็น้องพูดอย่างเงี้ยน้องก็หันอย่างเงี้ย
งานนี้น่าจะร้องกันได้หลายๆคนอยู่นะ เพลงอ่ะ
คืออายุเยอะหรืออะไรน้อง
ก็พยายามเลือกเพลงประมาณว่าเพลงดังในอดีตอะไรประมาณนี้
โอ้
งั้นเราคงร้องไม่เป็น
เราไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
เอาแล้วไม่เป็น
เดี๋ยวไม่เอา
เราเข้าใจเลยว่าแฟนคลับอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เนาะ เพลงมันแบบออกเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เกาหลีเหรอ
เออเต้นเต้นเลยปะ
เป็นเกาหลี
อ๋อ โอเค
เต้นเกาหลี
แบบลูกหินนะ สากลสากล แฟนไลท์เหรอ
คิวกิน
เอางี้ดีกว่า วันนี้ให้รวมกันขอเพลงมาดีกว่า
No
ในทวิตดีกว่า เอ๊ะมันขอยังไงอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอาเบนก็อ่านไงคนเบน
เบน เบนก็ทวิตไปดิ
เบนก็อ่านไง
เอ๊ะ
เบนก็ทวิตบอกดิ
ไหนๆมันถึงจะสะดวกอะทวิตไหมทวิตทวิตทวิต
ทวิต
แล้วเบนก็ไล่อ่าน
แต่เบนต้องทวีตก่อนนะเราให้
ใช่เบนบอกทวิตเลยว่าอยากฟังเบนร้องเพลงอะไรให้ส่งมา
6 โมง 6 โมงเย็นให้ส่งมาให้ไอ้นี่ list กันมาใช่ไหม
คนละหนึ่งเพลง
คนละหนึ่งเพลง
ห้ามเว้นซ้ำโอเค
แล้วก็
โอ้ยมันก็ซ้ำอ้าวพี่แกมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้าไหนมึง
ไหนบอกไม่มา
เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
อ้าวแล้วริวมายัง
เอาแล้วมาทำไมวะ
เอ้า แล้วไหนบอกว่าบอกไม่มา
เอ้า ริวกำลังมาแล้ว
ไม่ยังมาไม่ครบยังมาไม่ครบ
ริวกำลังมาแล้วอ่ะ
แป๊บนึง
ก็เขียน
บอกเลยนะ
ในทวิตแล้วก็ใครถ้าเพลงไหนแบบว่าได้ซ้ำที่สุด
เยอะสุด
เยอะที่สุด ก็จะเลือกเพลงนั้น
งั้นเราต้องประชุมกันก่อน
งั้นเราก็เตรียมกัน
ต้องประชุมกันก่อน
เราคุยกันเลย เราคุยกันเลยเนาะวันเนี้ย
เราคุยกันเลยบ้านเดี่ยวเหรอ
เดียว
เออว่ะ
ทำไมต้อง
บ้านคู่ทั้งหมดเลยนี่หว่า
อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวมันเดี๋ยวอีก 3 คน
นี่ไงบ้านเดี่ยวเหมือนกันเนี่ยพวกเนี้ยไอ้บ้านคู่หมดเลย
ถ่ายคลิปลงดีกว่า2 ทุ่มวันนี้ให้ list เพลงมา
สรุปกี่โมงเมื่อกี้6 โมงวะ
2 ทุ่มดีกว่า6 โมงน่าจะอ่านไม่ทัน
ได้ อ่ะเป็นคลิปอะคุณจะได้ดูเยอะ
แต่ถ้าในไอจีก็ง่ายนะ อ่านง่าย คอมเมนต์ได้
เออใช่อ่านง่ายดี
ถ้าเกิดอ่าน15 วิลงไอจีก็ได้นะ เพราะมันง่ายกว่าคือ
แป๊บหนึ่ง
อะไรพูดหมดไหม
อืม
อุ้ยเหี้ยเราคืออัดคลิปอยู่
15 วิอ่ะ ไม่ได้ใช่
จะพูดได้ไหมนี่
งั้นไปลงใน YouTube แล้วก็บอกว่าไปเม้นในไอจีนะคะเดี๋ยวผมลงรูปไว้หนึ่งรูปอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเออ โอเค
เพราะว่าในทวิตมันเดี๋ยวแบบ mention หากันเองมันจะรวมกัน
กล่องเป็นชั้นระเบิดอ่ะ
ไม่อัดคลิป
เฮ้ยเราว่าเราจะลงคลิปหนึ่งเราลืมลงคลิปไปนะ มาลงก่อน
ลงตอนนี้เลยเหรอ
อ้าว
ใช่
อ้าวลีนะครับ
ลงตอนนี้เลยโทรศัพท์ไม่ว่าง
โทรศัพท์ไม่ว่างค่ะ
นี่
พี่การเราเหลือเวลาอีก15 นาทีริวจะตกรอบเราไหมไม่ใช่เราตกรอบริวนะ
15 นาทีริวมาทันไหมเนี่ยพี่จะไปแล้ว
เอาเหรอไปไหนกันอ่ะ
ไปทำงาน
ริวนั่ง BTS มาแล้วล่ะ นะ
งั้นเราไปรอ BTS
ลง BTS ตรงนี้คือลง BTS อะไรครับ
ขอบ
พร้อมพงษ์บอกพร้อมพงษ์ บอกมาให้ลงอโศกคงไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวอโศก ของคนใกล้ๆนะ
คืออะไร
เฮ้ย
พร้อมพงกับปากซอย39แล้ว
แล้วไปอยู่นานเราไปกล้องไง
เอา ปิดเครื่องใหม่
มีบล็อกเดิมเลยนะหรือเปล่า บอกเลยพี่สาวมา
อ๋อตอนนี้อยู่อโศก
อ๋อลงอโศกไม่ก็ให้แบบก็ให้เอาอโศกแล้วก็เข้าเพชรไอเพชรบุรีดิ
ฮัลโหลลงพร้อมพงษ์ อยู่ไหนแล้ว
เบนโทรหาไม่รู้
โอเคโอเค ไม่น่าทัน15 นาที
หนูจะบอกว่าหนู
ไม่น่าทันใช่ไหม
stream ใกล้ไป ริวตกรอบเราเราไม่ได้ตกรอบริว
ดูความมันนะ
ด้วยความมันนาว
ตกรอบนะฝากบอกด้วย
ดูตกรอบไปถามแล้วนะ
แล้วมีใครไปที่นู่นด้วยกันไหมครับ
เนี่ยไปกันหมดเลย
เลย
อ้าว ไหนบอกไปทำงาน
ก็ยกเว้นพวกเรา
สองคน
ยกเว้นสองคนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
คนที่ใส่เสื้อไม่เหมือนเขาอะยังไม่ไป
บ้าพี่นุ่นก็ไป ใส่เสื้อเหมือนชาวบ้านไล่ออกจากรถ
ไม่มีแก๊งไง
เขาอยู่แข่งฉันเนี่ย
แก๊งเตอไม่ยอมทำเสื้อ
อะไรนะครับ
ตกลงรูปมันชัดหรือเปล่า ไม่ถอดแว่นจริงๆหรอ
ฮะ
ไม่ถอดแว่นจริงๆหรอ เพราะว่าถ่ายรูปมีแต่ตัวเอง
อืม
โอเคได้ได้ไม่ได้
ไม่ได้ได้
ได้
ไม่ด
อายอ่ะ
จริงไม่ดำเลย
อุ้ยน่ารักเออ
เออ
เอาแว่นละ
แล้วแต่รู้สึกว่า
เข้าป่าโหย ลงน้ำลงน้ำตากแดด
ยุงเยอะมาก
โอ้ยุงเยอะมาก เอาอีก ยุงเยอะอะ
ไปอยู่ป่าไปคนป่า
เออเป็นคนป่า
อันนั้นอะไรอะ
เจออะไรบ้าง
เบนเจออะไรมั่งปะหมายถึงตัวอะไรแปลกๆ
ตัวเหรอ
งู
ไม่เจอ ไม่เจอเลย
แต่ท่าที่ตัวอยู่ในหอย
หอยทาก ถ้าอยู่ใน
มีแต่
หอยทากหอยทากที่ตัวอยู่ในหอยใช่ไหม ตัวอยู่ในเปลือกหอยไหมลูก
ใช่
เบนบอกว่าตัวอยู่ในหอย
คือที่เขาถามก็คือเจอทากไหมทากคือเป็นตัวเฉย
ตัวทาก
ทากกระโดด ทากมันเป็นตัว
ๆทาก
ที่มันดูด
ดำ
ดำๆที่มันแบบมันดูดเลือดอ่ะ
เลือดอ่ะ
คล้ายๆปิงอะเหรอ
เออคล้ายๆปิงอ่ะ
เออตัวเล็กๆหน่อย
อ๋อไม่เจออ๋อ
แต่เบนตอบว่า
อ๋อมันไม่ใช่หน้าฝน
อ๋อแต่เบนเจอหอยทาก
แต่เบนเจอหอยทาก ทากอยู่ในหอย
อ๋อ
คนละอันนะ
ใช่ไหม
คนละอันกันนะทากอะไร
อ๋อเหรอ
ก็เลยว่าเดี๋ยวทำไมตอบเขาเบนเจอหอยทากที่อยู่ในหอย
อ๋อ อ๋อตัวทากมันก็จะเป็น
ตัวทากกับหอย
ทากดูดเลือด
มันตัวเล็ก
ตัวเล็กนิดเดียวเลย
แต่ดูแล้ว
เจ็บ
แล้วทุกคนต้องมาทากอยู่ใน
เอาแสดงว่ามันก็อยู่ในน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
ทากอยู่ในหอย มันอยู่ในป่าชื้นๆอ่ะ
มันอยู่ในป่าชื้น
มันจะกระโดดอ่ะกระโดดมา
กระโดดเลยเหรอ
ใช่เหมือนปิงแบบ
ๆกระโดดแล้วมันดูดเลือด
มันกระโดดได้
แล้วตัวเล็กๆแบบเล็กๆบางๆเนาะ
ไม่มีนะมีแต่หนามโดนทิ่มกันทุกคนเลย พี่เมย์อะขาลายเลยอะน่าสงสารมากเลยอะ มีสักทีด้วย
แล้วนวดเมื่อวานอ่ะ
ฮะ
นวด
เสียงทางนี้เล่นใหญ่มาก
ครูวุ้นนะดิ นั่งนั่งอยู่ก็ครูวุ้นก็ เล่นดีเล่นดีอ่ะก็เล่น <laughs> วุ้นให้เล่นก็เล่น
เล่นใหญ่มาก
มาริว <laughs> ร้องซะโอ้โห
เบนแล้วมันมีคลิปที่ไม่มีภาพด้วยนะมีแต่เสียงอ่ะ
เหรอ
ได้มีคนตัด
ทำกันเอง
แล้ว
แล้วภาพไม่มีภาพเลยเหรอ
ใช่
มาทำกันเอง
มีแต่เสียง
เอาโดยเสียงอย่างเดียว คิดน่าจะไกลมากอ่ะ
ดีนะไม่มีเสียงเรา
ที่แบบ
มาแล้ว น้องใส
ถ่ายกันก็ได้อย่าติดเรา
ใสน้องใสวันที่เท่าไหร่นะครับ
28พรุ่งนี้
จริงเหรอ
อ่ะหลบมาค่ะ
อ่า ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดพลอยใสนะคะขอให้ปีนี้สวยขึ้นกว่าเดิมมีงานเยอะๆรวยๆนะคะขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีเลย แล้วก็ ขอให้เป็นน้องที่น่ารักของพี่ตลอดไปนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
พลอยใส่เป็นน้องเหรอ
พลอยใสเป็นน้องประมาณ2-3 เดือนน่ะ
ใช่เหรอ
แต่ว่าที่แรกพลอยใสก็ไม่ที่แรกก็เป็นเพื่อนกันนะแต่พลอยใสชอบเรียกพี่อ่ะ
ก็เลยเรียกน้อง
ก็เลยอ่ะเป็นน้องไปแล้วกัน
ไปเรียกเขาว่าน้องไม่ใช่เหรอ
น้อง
ก็
น้อง2 เดือน
ดูน่าเป็นน้องเดียวขอบคุณครับ ดูน่าเป็นน้องเดียวภาษา
อย่าพิงระวังมันอำมาเสื้อ สาว
วันนี้เราไปที่โรงเรียน เซนต์ปอน
เซน ก็เซนปอไม่รู้จัก
เซนต์ปอ
หญิงล้วนเนาะ
เหรอ
อืม
ทำไม
โรงเรียนแบบหญิงล้วนเลยเหรอ ยังจริงเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่อีกเหรอ
มี
ทำไมมัน น่าสงสัยขนาดนี้เหรอ
เออไปเรียนเพชรบุรีไงแล้วมันโรงเรียนที่แบบเป็นชายล้วนหญิงล้วนมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเป็นสหไปหมดเลยอ่ะ
มันน้อยมากใช่มันไม่ทราบหมด
พี่เอ๋ลงให้
ลงให้หน่อย
ตื่นเต้นอ่ะ
ทำไมอะตื่นเต้นทำไม
วันที่6ไงตื่นเต้น
ครั้งแรกด้วย
แล้วเดี๋ยวไปกันยังไง
เราจะเปลี่ยนรถด้วยเรานั่งแอปบ้าง ไม่ไหวรถส่วนตัวไม่ เมื่อคืนถึงดึกไหม
เมื่อคืนเหรอตี 3เบาๆ ถึง โหดมากเลย
เออ แบบไปขึ้นต่อไหม
โอ้ยวันนี้ไม่มีใครขึ้น
ไม่มีกลับเลย
ก็น่าจะกลับมานะแล้วต้องดูว่ารถตู้ลงที่ไหนถ้าลงใกล้แถวไหนที่เบนจะไปลงก็อาจจะลงก่อน
ลงนี่เถอะ
ได้งั้นลงนี่
เผื่อแฟนคลับเขาจะได้มารอ
อ๋อใช่เผื่อใครไม่เจอไม่ค่อยได้เจอใครเลยอ่ะ
ไม่เนี่ยคนนี้จะมารอ
เดี๋ยวมา หาตอนเย็นๆ
พูดแล้วนะ
เลิกงาน หายเงียบ
โดนลุมอ่ะ
เมื่อคลิปดีคลิปเนี่ย1 2 สตรีมเขารู้หมดเลยว่าจะมา
อ๋อเหรอ มาสิมาเจอกันตอนเย็นๆ
ไม่รู้ ตี 4 ตี 5
เรายังแต่นี่ยังไม่รู้เลยนะว่าเลิกกี่โมงนะว่าเสร็จกี่โมงแต่คงไม่ดึก อ๋อใช่ พี่บดมีงานพี่บดมีงานที่เซ็นทรัลอีสเทิร์นเอเชีย
เฮ้ย ลิง พี่ไม่ตอบไลน์
อะไรกันหมดแล้ว
รถตู้ใคร คือรถตู้แฟนคลับจะเยอะกว่ารถทีมงานแล้วตอนนี้
จริง
ก็เห็นบ้านกันสอง ก็บ้านกันใส่สองคันแล้วจริงเลย
ไม่ของเราสองคันคันละคน
เออ คันละก็สองคันนะคันละคน
ของเราสองคันนะคันละคน
สาม
ของเราสามคัน เอาเหรอ
ตู้เก่งๆ
ตู้เก่งๆโอเค
ตู้เก่ง
เมื่อวานไปวิ่งมา
ซีรีส์น่าดูมากเลยนะ วันไหนครับ
เดี๋ยว
ซีรีส์น่าดูมากนะบอกเลย ขายของเหรอ มันน่าดูอ่ะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่า ออกมาเป็นยังไง ของโฟกัสอ่ะน่ารักมากเลย ต้องไปดู
โฟกัสคู่ใครอ่ะ
อ่า ไม่บอก
เออมีบอลแล้วด้วย
อ้าวเหรอ
เออ
เออบอกไม่ได้ลืมไป
จะหลอกถามไงกะว่าจะบอกแม่
อุตส่าห์เนียนๆแล้วนะเนี่ย แต่พูดอะไรอีกนิดเดียว
เกือบหลุดแล้ว
แล้วเป็นไงตอนเว้นเป็นไงเรานี่
อุ้ยแป๊บนึง
ตอนเว้นเหรอ
spoil หน่อย spoil หน่อย
<laughs> เดี๋ยวเราต้องมีคลิปตัดแบบตลกตลกแน่ๆในตอนนี้นะ
เพราะว่า take เยอะใช่ไหม cut สัก10 take อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดู <laughs> 3 ตอนแรกอะ รอดูอย่ารอ
ไม่ก่อนเรา stream อยู่
อ๋อ
งั้นก็ปิด stream
ให้อีคน stream มาเดินออกไปเดินออกไปเดินออกไป
คือคนที่ไม่อยากรู้ไง
เหยียบนะเหยียบเหยียบเหยียบ ไปไหนวะ
มากลับมากลับมา
ไป
ทำไมต้องอยู่ใกล้เราด้วยมันพูดเยอะ
อุ้ยถ่ายรูปคู่กัน
ถ่ายรูปคู่กัน
เฮ้ยอยากถ่ายรูป
ถ้าพี่ออฟถ้าพี่ออฟต้องมาถ้าพี่ออฟต้องมา
ถ่ายให้เราด้วยสิเราอยากจะโชว์
เอออยากโชว์เสื้อ
เรามีเสื้อ
มีอ่ะมีอยู่ไหนวะ มีไม่ยอมไหมเนี่ย
เสื้อเสื้อ
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้ แหมทายบอล
ข้าบอล
ครับ อ้าวเลือกบอลหรือเลือกพี่ออฟ
เกือบมาไม่ทัน
เอาไปเล็กไป ใช่ไป
เยี่ยมมาก
พี่แตงถ่ายคลิปด้วย
ไม่ถ่าย
ถ่ายเอากล้องบอลฝากถือหน่อย
ไอโฟน
กล้องพี่แตงด้วยเหรอ
เอาเบิ้งดิพี่แตงอ่ะถ่ายตรงนู้นก่อนเลยค่ะ มีอ่ะไม่ยอมมาใส่
เราขอ
ถือให้ด้วยถือให้น้อง
แกขนาดข้างดิ
อย่าเพิ่ง
โอ้ยเพิ่ง
กล้องถ่าย
โอ้ยข้างนะ บอลจี
บอล
วันจี
จะโดนแบนแล้วบอลอ่ะ
คือจะโดนแบน
นี่ก็โดน คนมันสวย
ตอบ
วันไหน
ตอบ
วันไหนวันไหนวันไหนแฟนทองนะไปดักไอ้รายงานเราหลับอีสองคนนี้เลย
ใครตกรอบบ้างเนี่ย
โอ้ย
เราตกเราตกเราตก
เป็นนักคนเข้ารอบดีกว่า
เราตกเราตก
สองคนนี้โดนแบน
โชว์ข้างหลังได้ไหม
บอลต่อไปห้ามทวิตอีกด้วยห้ามทวิต
เกลียดมากเลยใช่อ่ะ
แบบตั้งใจตอบให้เร็วที่สุดแล้ว
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
แต่พี่ออฟตลอดเลย
คือมีใครไม่เจอพี่ออฟบ้าง
ออฟออฟออฟอาปาก
ตกรอบอ่ะโห
เราก็ตกรอบ
พี่
ถามสิว่าไอ้พวกนี้เข้ารอบกี่รอบกี่รอบ
ใคร
พวกแกแหละ
เนี่ยสี่รอบอะ
แต่ตอบดี
ไม่ตอบคนแรกมาจุดจุด
ไม่เราก็จุดๆเหมือนกัน
ตอบคนแรกมาจุดจุดจะขายเหรอ
เขาเราต่อสองคนแรกมันบอกเวลา
ไม่เราตอบวันแรกเลยจุดจุด
เบนตอบเรื่องหอยกับหอยทากพี่ต้องไปเข้า Google หา ว่าหอยกับหอยทากพี่ไม่รู้พี่ก็ไป search Google หาหอยกับหอยทากมันต่างกันยังไงนะ
หนัก
แล้วไป ค้นหา
หอย
เออหอยกับหอยทากมีคนถามไง
ดูอยู่บน BTS นี่มันโพส
ตกรอบทุกคนแหละ
จำได้ว่าเขาบอกว่าโดน
ทากจะดูดเลือด
อ้าว
อ๋อ
แล้วมาเห็นล่าเราล่ะ
แล้วทำไมถึงตอบหอยทาก
ไม่ เบน
เหมือนเบนบอกว่าเจอแต่หอย
เจอแต่หอยทาก
หอยครับ
เขาถามว่าเจอตัวทากไหมเบนบอกว่าเจอแต่หอยทาก
ไม่
เจอแต่หอยทากที่อยู่ในหอยตัวทากที่อยู่ในหอย เออไม่น่าฉันทำไมฉันถึงเปิด Google ว่าทำไมว่าทากกับหอยทากมันต่างกันยังไง
เจอแต่ทากที่อยู่ในหอย
แหมมุมช้อน
อุ้มช้อนอุ้มช้อน
ช้อน
วันหลังเราพกเก้าอี้อ่ะ